สวัสดีครับชาว DotA ทุกท่าน วันนี้ผม Cyber Catcher จะมาแนะนำการใช้งาน ระบบป้องกันการออกจากเกมกลางคัน หรือ No Leaver Zone ซึ่งได้ถือกำเนิด <coughs> กำเนิดขึ้นบน CyberGames Network ของเราแล้ว เพื่อให้ผู้เล่นสามารถป้องกันค่า Leaver Rate หรืออัตราการออกจากเกมกลางคัน ได้ในกรณีที่ทั้งสองฝ่ายพร้อมใจการออกจากเกม หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยินดีที่จะ จี จี หรือยอมแพ้นั่นเอง นอกจากนั้นยังช่วยป้องกันการปั๊มค่า stat ได้อีกด้วย เรามาดูกันว่าสถานการณ์จำลองที่จะเกิดขึ้นนี้ เริ่มจากกรณีที่ผู้เล่นทั้งสองได้พร้อมใจกันออกจากเกมจะเป็นอย่างไร
ไม่มีอะไรทำอีกแล้ว ตีดอทดีกว่า ตีดอทดีกว่าเฮ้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 ตีดอทดีกว่าอืมต้องโทรหาทามาโทรหาคนเล่นโทรหาทามา
โทรอะไรวะกำลังขี้เลยฮัลโหล
ทามาทามาเนี่ยเดี๋ยวจะตีดอทเนี่ยขาดคนอ่ะ
พี่ขี้อยู่อ่ะจินนี่พี่ขอล้างตูดก่อนได้ป่ะ
มาปะ นะขี้อยู่ขี้อยู่ก็เฮี้ยแล้วใครเขาขี้กันสมัยนี้ไม่มีใครขี้แล้วรีบๆเช็ดตูดออกมาเลย
เออเดี๋ยวพี่เข้าไปโอเคนะเชี่ยเฮ้ยเล่นอะไรตอนนี้วะจินนี่แม่งเมาส์ก็ไม่มีเน็ตก็กากไอ้สัสเข้าแนวเชี่ยอะไรวะเนี่ย
อ่ะเสร็จแล้วเหรอห้องไหนอ่ะเดี๋ยวจอยเลยโอเคได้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 โอเครอแป๊บเดี๋ยวเข้าไปเลย แม่งเดี๋ยววะ มึงอ้อมไปไหนเนี่ย ไอ้ควายเอ้ย ไงล่ะเก่งแล้วเก่งแล้ว ซีดเลยซีดเลยเจอแบบนี้ซีดเลย
รางวัลเลขท้ายสามตัว
เฮ้ย
ครั้งที่หนึ่ง
หืม
มันไม่หวยออก
เลขที่ออก
วันนี้เหรอ
เออ
หวยออกหวยออกแล้วซื้อได้ป่ะล่ะ
เฮ้ย เชี่ยแล้วไม่ได้ซื้อแต่ว่าวันนี้ DotA Station แม่ง on air
อ้าวอ๋อก็ on air ทุกวันหวยออกอะดิ
อืมใช่แล้วยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูเลยอ่ะแล้วแม่งแจก
อืม อ่า
วี ไอ พี ด้วยอ่ะแบบถ้าไม่รีบต้องมีคนแย่งแน่ๆเดี๋ยวบอกโทรบอกทาม้าก่อนว่าเนี่ยต้องนั่นแล้ว
โทรไปบอกมันเลยธรรมะน่ะ
โอ้ ย
ฮัลโหลจินนี่ว่าไง
ฮัลโหลพี่เดียนเดี๋ยวออกเกมก่อนนะพอดีว่า DotA Station แม่ง on อ่ะมัน on air แล้วอ่ะ
เชี่ยวันนี้ว่ะกดออกไงวะเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวดึงสายแลนเลยค่าลิเวอร์เรทไม่ต้องสนใจ เออเสียก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้สำคัญอะไรโอเคโอเค แม่งเอ้ยจับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อ้าว ทำไมพี่แบงก์ก็จะออก
อย่ากดออกจากเกมกระทันหันหรือว่าชักสายแลนออกเป็นอันขาดไม่งั้นแล้วเนี่ยจะทำให้ค่า leverage ของคุณเพิ่มขึ้นและค่า stat ของคุณแย่ลงจงใช้คำสั่ง regame ก็ต่อเมื่อทั้งสองทีมนั้นต้องการจะกดออกเกมเพื่อทำการ regame ใหม่โดยใช้คำสั่งเครื่องหมายตกใจ regame แล้วระบบจะนับถอยหลัง สามร้อย วินาทีถ้าหากทำเงื่อนไขดังกล่าวครบโดยการพิมพ์ตกใจ regame กันทั้งห้องทางระบบก็จะ re room ให้ทันที แต่ถ้าหาก user ในส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ทำการพิมพ์ในส่วนของเครื่องหมายตกใจ regame นั้นจะทำให้ระบบยกเลิกไป
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวจีลองแป๊บนึงนะ โอเค นี่ ฮัลโหลพี่เดียพี่เดียพิมพ์เลยคำสั่ง regame อ่ะใช่ใช่ใช่ให้ทุกคนพิมพ์เลยนะได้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 โอเคแค่นี้นะอ่า
เฮ้ยพิมพ์ regame ดิวะพิมพ์ regame ดีเออพิมพ์ regame เลยเชี่ย regame ไงมึงสะกดไม่เป็นไงวะเออแม่งสะกดไงวะ
เท่านั้นยังไม่พอนะ
เชี่ยพี่แบงค์เข้ามาได้ไงเนี่ย
และแน่นอนครับถ้าสำหรับทีมคุณจะแพ้อยู่แล้วเรามีคำสั่งพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาในการยอมแพ้ ทำให้คุณไม่เสีย stat ในส่วนของด้าน Leverage ก็คือใช้คำสั่งเครื่องหมายตกใจ จี จี เมื่อทำการ จี จี เสร็จเรียบร้อยแล้วจะมี cooldown หรือว่าระยะเวลา สามร้อย วินาทีให้ทุกคนในทีมนั้นพิมพ์คำสั่งเครื่องหมายตกใจ จี จี หมดทุกคนแล้วทางระบบจะตัดให้ทีมของคุณเป็นฝ่ายแพ้แล้วก็ตัดจบเกมทันทีครับ
เชี่ยแม่งไม่ยอมรีให้กูเชี่ยยอมแพ้ก็ได้วะแอดตกใจจีจีจินนี่กดจีจีดิ เหี้ยรีก็ไม่รียอมแพ้ก็ยอมแพ้ชัดดาวของแม่งเลย
และสำหรับผู้ที่โกรธออกกลางคัน เราจะมีบทลงโทษดังต่อไปนี้
ฮะมีบทลงโทษด้วยเหรอทำไมพี่ยังไม่บอกอ่ะ
พร้อมที่จะรับบทลงโทษหรือยัง
ลงโทษเชี่ยวะพี่
พร้อมแล้วก็ลุยเลยดีกว่าไหม
ฮะ เชี่ย เฮ้ย
เล่น DotA ให้สนุกนะครับผม
เชี่ยมือสั่น